เบิ่งลูกใหญ่คักพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่งนะ อ่ะ ให้เบิ่ง ให้เทียบความเป็นจริงกับนิ้วมือเฮานะ หาลูกใหญ่ๆ เบิ่มๆ ให้เบิ่งก่อน นี่ สามสี่หน่วยเต็มมือ กำได้กำเอา กะสิได้ส่ำนี่ล่ะ สี่หน่วย ห้าหน่วย เบิ่งนี่ เอ้ย เกาลัดกำลังอ่อน ต้มแซ่บเลยค่ะ วันนี้มีอะไรมาฝาก เปิดดูสิ เปิดดูสิ
เอาไปต้มให้หนูหน่อยได้ไหม อยากกิน
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
อยากกิน ฝนไม่มีแต่ลมมันมาไง มิมิเลยได้โอกาสแวะเก็บให้ ดูดิ ดูใหญ่ อันไหนลูกใหญ่ๆ ดูดิ เปิดดูสิ คัดมาดิ ของโปรดนาง นางสั่งนะคะ วันนี้สนุกไหม เตกสโก ไหนเงยหน้าดูสิ เงยหน้าให้เห็นก่อน โอ้ย ชื่นใจ เหนื่อยๆ กลับมา ใหญ่ที่สุดแล้วเหรอ
อันนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน
อันนี้ใหญ่ไหม ใหญ่หมดทุกอันเลยเหรอ ไหน เอามือหงายมือดูสิ ใส่มือหนูอ่ะ เบิ่งลูกบักใหญ่เลย หนูคัดหนูนี่ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่
ทำไมตรงข้างก้นเป็นสีขาว
ก็ก้นมันเป็นสีขาวก็มันสดอยู่ไงลูก เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เป็นสีน้ำตาล หนูชอบไหม
ชอบ เอาไปต้มให้หนูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวมีมีจะพาวิธี เดี๋ยวจะพาต้ม รู้ไหมต้องต้มยังไง ก่อนต้มต้องทำไง
ใส่น้ำ
ใส่น้ำแล้วอะไรอีก ก่อนที่
ให้มันเดือด
ให้มันเดือด ไม่ใช่ ก่อน เดี๋ยวมีมีจะพาทำ เราต้องเอาปาดก้นมันก่อนเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เก็บ
แล้วมันแข็งไหมอะ
มาให้ลูกสาวนะคะ
แข็งไหมอะ
แข็งค่ะ ตอนนี้มันสดอยู่ มันคงไม่แข็ง นี่ ความชอบของนาง ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาต้มนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เฮากะสิมาต้มเกาลัดกันนะคะ เห็นบ่พี่ นี่ของโปรดอลิซ่าเลยค่ะ ไหนให้ดู ให้ป้าป้าดู อันนี้ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ นี่บักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มื้อนี้สิพาหมู่เจ้าต้มนะคะพี่น้อง ถ้ามีเวลาแมวกะสิคั่วให้เบิ่งพร้อม คั่วในกระทะนะพี่น้อง มาแบบส้มๆ ขออภัยนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งมาจากที่ทำงาน เก็บมาแล้วมาฮอดเฮือนลูกก็อยากกิน ก็เลยจัดแบบนี้เลยจ้ะ เบิ่งเนี่ย เออ น่ะ เห็นไหม นี่ อุ้ย เลย ของโปรดอลิซานะคะพี่น้อง มาสิพาอัน วิธีการเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ลูกเกาลัด มันมีแบบกินได้กับแบบกินบ่ได้ ถ้าแบบกินได้มันก็สิมีจุกแบบนี้ด้านบน ให้สังเกตนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิวางก่อน
ถ้ากินไม่ได้เปลือกก็จะเป็น
ไม่ มันสิมีจุกแบบนี้ ให้สังเกตจุกนะคะพี่น้อง ถ้าหมู่กินบ่ได้ก็ลักษณะคล้ายกัน แต่เขาสิบ่มีจุกตัวนี้
แล้วก็ไม่มี
สิบ่มีจุกตัวนี้
แล้วก็ไม่มี
นี่ มันก็สิเป็นกลมๆ บ่ค่อยแป้นแบบนี้ เป็นกลมๆ แล้วก็บ่มีจุดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแมวเห็นแมวสิเอามาให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าเกาลัดแบบที่กินบ่ได้ก็มีนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเมานะคะพี่น้อง แต่สำหรับแบบนี้
ขอทำหน่อย
ไอ้เปลือกมันสิเป็นหนาม
คือ เรากินไม่ไหว
เออ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวนี่ให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดนะคะพี่น้อง ก่อนสิเอาไปต้มนะคะ ต้องปาดให้เขาเป็นกากบาทหรือให้มีรอยมีแผลนะคะพี่น้อง บ่ซั้นเวลาต้มหรือเวลาเฮาไปคั่วเขาสิระเบิดนะคะพี่น้อง อันตรายถึงขนาดตาบอดได้นะคะ ต้องระวัง เด็กก็ต้องระวังนะคะ ต้องกรีดซะก่อนนะคะ เดี๋ยวแมวสิพากรีดนะคะพี่น้อง ให้เขามีแผลก่อน ให้อากาศมันออกมาได้นะพี่น้อง บ่ซั้นมันสิระเบิดนะคะพี่น้อง อันตรายจ้า เดี๋ยวมา
เอาลูกนี้
สาดกะขาดขาดพี่น้อง สาดซื้อจากร้านอยู่นี่ นี่แบบนี้นะคะ
ใหญ่ๆ
เดี๋ยวนะ
หั่นยังไงอะ
หั่นยังไงก็ได้ บางคน บางฝรั่งบางคนเขาก็จะแค่กากบาทเฉยๆ อย่างนี้ แค่มันมีแผลอย่างนี้ แล้วก็ต้ม
แล้วเราเหรอ
เออ
ตัดตรงนี้เลยเหรอ
แล้วอันตรายมีมิดแล้วก็ใส่หม้อไว้
นี่ต้ม ของเราตัดตรงข้างล่างนี้ออกเลยเหรอ
ไม่ ก็แล้วแต่ แค่ทำให้มันมีรอยแผล
แล้วเราทำอะไรเหรอ
แล้วก็เอาไปต้ม
ปกติเราทำยังไง
ก็ทำอย่างนี้แหละ เอามาหยิบมา
แล้วหนูทำได้ไหม อยากทำด้วย
มีมี่ก็กลัวมันบาดมือหนูอ่ะ เพราะมันแข็ง
แต่หนูใส่ตรงนี้แล้วก็จับมีดได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม แต่อยากทำด้วยอ่ะ
คมมากนะ หนูจับอย่างนี้ได้ไหม นี่ จับอย่างนี้ ฟันอย่างนี้ ให้มีมีได้ไหม ไม่ต้องจับ
ก็ได้
อ่ะ อยากเฮ็ด ฟันเล็ง เออ พอ เอาออก อยากเฮ็ดหลาย พอ เออ นั่นแหละ ทำไป ต้องระวังนะคะ ลูกเล่นมีดบ่ได้คนเดียว เพราะว่ามันคมมาก นิ้วขาดเลยว่ะ เออ อ่ะ มันก็สิมีรอยบากจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หรือเฮาสิเฮ็ดเส้นเดียวก็ได้ ขอแต่ให้ไอ้เปลือกเขาอากาศสามารถถ่ายเทได้เวลาเฮาต้ม เพราะว่าความร้อนแรงดันอยู่ในลูกเขาสิอันนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเนื้อของเขาก็สิขยายโตนำ สิระเบิดตึ้มเลยค่ะพี่น้อง ต้องครั้งเดียวก็ได้ลูก ไม่จำเป็นต้องสองครั้ง เอาครั้งเดียวแล้วก็โยนเลย จั่งซี้ เพราะว่าเปลือกเขาค่อนข้างสิแข็งมากค่ะพี่น้อง แข็งเป็นเปลือกไม้เลย พอแล้วไม่ต้องทัดให้มันแตก เดี๋ยวมันแกะไม่สวย พอ แม่ครัว แม่ครัวน้อย ระวังมือนะคะ ไม่ต้องฟันให้แตก แค่มันมีแผลก็พอ อยากเฮ็ดหลาย คือสิแซ่บเนาะ อยากกินหลาย ชึบ เอาออก เปิดน้ำล้างก่อนเนาะค่ะ ล้างสิ่งสกปรกออก ล้างแมลงแมลงออกก่อนค่ะ สดๆ เลยค่ะพี่น้อง สะออน สะออน กำหนดเวลาบ่ได้นะคะ เพราะว่าลูกมันนั่นบ่เสมอกันนะคะ มีลูกใหญ่แล้วก็ลูกน้อยจั่งซี้ค่ะ มันบ่เสมอ เฮาก็เบิ่งว่าลูกใหญ่มันสุกแล้วก็คือโอเคนะคะพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ สะออนสุดๆ เลย ต้มนะคะพี่น้อง แล้วอีกครึ่งหนึ่งแมวสิมาคั่ว คั่วว่ามันสิเป็นแบบใด เดี๋ยวให้อลิซารีวิวให้ชมนะคะ ถ้ายามเนื้อเขาเป็นแป้งแล้วเขาสิระเบิดนะคะพี่น้อง คือกับเฮาต้มไข่นั่นน่ะ คือกับเฮาเอาไข่ใส่ไมโครเวฟล่ะค่ะ ถ้าบ่อันนี้มันก็สิระเบิดน่ะ เห็นบ่ เสียว ล้างยางมันออกค่ะพี่น้อง ไอ้เปลือกมันนี่สิครับ ไอ้เปลือกมันนี่สิเป็นฝาดๆ นะคะพี่น้อง แกะให้เบิ่ง โอ้ย ฮ้อนอยู่ นี่ ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ เขาก็สิแกะง่ายกว่านี้นะคะ นี่ พร้อมรับประทาน นะ ร้อนมากๆ อู้ย จับกะบ่ได้ ร้อนมากเลยค่ะ แต่ความแซ่บก็สิเป็นโตคั่วนะคะ อันนี้ต้ม อันนี้คั่ว ริสกี้ มานี่
อันนี้
เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันเลย
อันนี้ต้มเหรอ
ค่ะ อันนั้นต้ม ชิมดูสิ
อันนี้ต้ม อันนี้คั่ว
ใช่ ชิมดูสิ ค่อยๆ ชิม
อร่อย
อร่อยไหม เวลาต้มแล้ว ถ้าลูกเขายังไม่แก่ เขาก็จะร่อนออกอย่างนี้นะ ถ้าเย็นแล้วมันก็จะแกะง่ายขึ้น อันนี้มันร้อนอยู่ อร่อยไหม
และอันนี้
อ่ะ ชิมอันที่คั่วดิ อันนี้คั่ว
อร่อย ข้างในจะมีน้ำอยู่นิดนึง
เออ เป็นแป้งๆ ใช่ไหม อันนี้จะออกหวานๆ ถ้าคั่วแล้วมันจะเป็นแป้งๆ แล้วก็หวาน แต่ถ้าตัวนี้มามีมิชิมสิ อันนี้ต้มนี่จะฟีลเหมือนต้มเม็ดขนุน <laughs> อร่อย อร่อยเหมือนกัน
นิ่ม
แต่อันนี้มาจิ อันนี้ก็เป็นแป้ง แต่ความหวานจะคงอยู่ อันเนี้ย ความหวานจะเยอะกว่า สรุปแล้วว่าอร่อยไหม ของโปรดเลยใช่ไหม ไปกินเลยค่ะ แกะกินเองนะคะ บ๊ายบายมิมิก่อน บ๊ายบาย มายืนตรงนี้ มาแกะซิมกันค่ะพี่น้อง ถ้าต้มนะคะพี่น้อง ถ้าเกาลัดอ่อนสดๆ น่ะ มันสิหลุดออก นี่ หลุดแบบนี้เลย นี่ เขาก็จะแห้งสิ แห้งนะคะ ถ้าต้มโดนก็สิเละนะคะ แต่ว่าต้องให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ ถ้าเฮ็ดกากบาทเขาก็สิแตกประมาณนี้เนาะ อารมณ์ประมาณนี้ เขาก็สิมาแกะตัวด้านในอีกเทื่อหนึ่งนะคะ มันก็สิมีเปลือกด้านในนะคะ ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นก็อาจสิแกะง่ายกว่านี้เนาะ ทางในก็สิเป็นเนื้อขาวๆ เนื้อเหลืองๆ แกะไว้ให้ลิซซี่ซิมนะคะ เสียงเครื่องดูดควันสิแฮงแน่นะคะ เพราะว่าอบไก่ให้ลูกค่ะ ลิสกี้เบาๆ ค่ะ นางร้องเพลงท่วมเสียงไมค์คุณแม่เราลูก ก็ที่ได้สีแบบนี้ ถ้าอันที่บ่ถืกผ่าคักก็สิสีสวยกว่านี้ อันนี้น้ำมันเข้าเนาะค่ะ แซ่บ อร่อย บอกเลยว่าอร่อย สวยเลยอะ อร่อย เฮ้ย เฮามาแกะอันที่คั่วแล้ว เปลือกเขาแข็งมาก เขาก็สิแตก แกะง่าย ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นแล้ว หอม อันนี้กรอบ หมู่เจ้าเคยกินอันเผาในบักหมี่บ่ เผาในบักหมี่ก็สิประมาณนี้ล่ะ
อันนี้คั่วใช่ไหม
อันนี้ต้ม อร่อย มันแกะเองเป็นไหม ไปเอาถ้วยเล็กมาไป ไปเอาถ้วยเล็กมาลองไป
แต่ว่าเอาถ้วยเล็กอันนึง
มาใส่ด้วย แล้วก็มาเอาไปรองด้วย
ลูก แล้วก็เอาอีกถ้วยหนึ่งไปใส่
เปลือก
เปลือก
ได้ แต่อย่าให้หกเต็มบ้านนะ
อือฮึ
หยิบเลยค่ะ หนูจะเอาอันไหน ชอบอันต้มหรือชอบอันไหน
เอาทั้งสอง จะเอาทั้งสอง
แกะได้ไหมอ่ะ
แกะได้ แต่ต้มทำไมมันเยอะกว่าคั่ว
เอา มีคั่วนิดเดียว
ทำไม
เพราะว่ากระทะเราเล็กไง พอแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่ จะกินหมดอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ของโปรดนาง เละเบิดแล้วค่ะ เป็นแป้งๆ อ่ะ ซิมเลย แซ่บหวาน บ้านเฮา ถ้าไปงานวัดจั่งสิได้กิน โอ้ ไปเดินงานงิ้วเนาะ ถ้าคิดอยากกิน มีในบักหมี่ก็ต้มกินเลย อารมณ์ประมาณเดียวกัน <laughs> ถ้าก็แซ่บ เขาบอกว่าเกาลัดน่ะ เป็นยา ตุนในยาจีนนู่นนั่นนี่ เขาก็ใส่เกาลัดนะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปสิยาวก่อน จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดไลค์ กดแชร์นำแน่นะคะพี่น้อง เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับผู้เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นำนะคะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง ชีวิตต่างแดน อีสานในเมืองนอก อีสานในต่างแดน เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มีหยังสิเว้าสู่ฟัง มีหยังใช้ชีวิตแบบใดกะสิมานำเสนอให้พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่เมืองไทย หรือผู้มาติดตามได้รับรู้นะคะ ว่ามีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทั้งเศร้า ความสุข ความทุกข์ เรื่องเงิน เรื่องงาน กะสิเข้ามาร่วมกันนะคะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าแมวสินำเสนอเรื่องใดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ